สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ ก็ ก่อนอื่นก็คงต้องแนะนำตัวเองกันก่อนเนอะเชิญค่ะอาจารย์เตี๋ยว
ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับที่บางขุนนนท์นะครับสอนทุกวันอาทิตย์นะครับคอร์สใหม่ของอาจารย์จะเริ่ม
ค่ะ เดี๋ยว
เดือน
ชมรมค่ะ
วันอาทิตย์ที่7นะครับกุมภาพันธ์นะครับจะเป็นคอร์สของปี 2564 เป็นคอร์สแรกของปีนะครับเพราะว่าช่วงมกราติดโควิดนะครับช่วงเดือนกุมภาก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้วนะครับทางสมาคมก็ให้สอนแล้วนะครับก็ถือฤกษ์เป็นวันที่7นะครับของวันอาทิตย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่บางขุนนนท์นะครับถนนจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ ค่ะ
ติด สมาคมจะติดอยู่ติดกับ วัดข้างทางเข้าวัดใหม่ยายแป้นซอย 2นะครับ
หมายยายแป้นค่ะ
จากสามแยกเข้ามานิดเดียวแล้วก็ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ลงสถานีบางขุนนนท์ถึงเลยนะครับเดินเข้าซอยเข้าทางสามแยกบางขุนนนท์ก็ถึงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาไม่ยากครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณของอาจารย์ต่ายนะครับอยู่ที่เพชรเกษม77นะครับก็จะสอนทุกวันพฤหัสของอาจารย์จะสอนที่ชมรมอาจารย์ต่ายคือช่วงของบ่ายช่วงบ่าย
ดึงมาออก
บ่ายโมงถึงบ่าย 3โมง
ดึงมาออกมาอีก
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายเดี๋ยวให้อาจารย์ต่ายแนะนำตัวนะครับ
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะสอนเกี่ยวกับวิชา24รหัสเป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัสบอกได้เลยด้วยเกี่ยวกับความด้วยได้เลยนะคะว่าแม่นยำมากๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเอา24เป็นแบบเข้ากับ7ตัวมาตรฐานบอกได้เลยค่ะว่าแม่นจริงๆ
ครับ ครับ จ้ะ ครับ
ค่าเรียนก็แสนจะถูกเลยค่ะนะคะก็ตก3 เดือนจ่าย2 เดือนคือ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะที่สมาคมค่ะค่ะ
ที่สมาคมนะครับ ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะสอนที่เดียวกันอันนี้เราจัดโปรแรงค่ะนะคะถอยนี้
ครับ ครับ จ้ะ
นะคะจัดโปรแรงก็คือ3เรียน3
ของ
เดือนจะเรียนฟรีไม่เสียสตังค์ค่ะนะคะเพราะว่าเนื่องในโอกาสของการครบรอบวันเกิดแล้วก็
ครับ เปิดศักราชใหม่
เปิดศักราชใหม่ของปี 64 ก็
ครับ 64
จัดให้เลยค่ะเพราะว่านักเรียนเก่าๆจะได้กลับมาเรียนได้กัน
จ้ะ
แล้วก็
ถือว่าทบทวน
ทบทวนความรู้กันนะคะแล้วก็นักเรียนคนไหนที่ท่านที่อยากจะลงเรียนแล้วลงสมัครเรียนแล้วเมื่อเดือนที่แล้วแล้วปรากฏว่าเจอโควิดก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะก็
ครับ
มายืนยันอีกทีหนึ่งกับการที่จะเข้ามาเรียนนะคะแล้วก็
กุมภา ครับ เริ่มวันที่4นะครับ
ค่ะเริ่มวันที่ 4 พฤหัสที่4ของเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะคะ
วันพฤหัสที่ 4ของกุมภา ครับ จ้ะ
ก็สามารถเข้ามาเรียนได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าช่วงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีก็ได้เปิดคอร์สออนไลน์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับ
นะคะท่านใดอยากจะเรียนออนไลน์กับอาจารย์ต่ายนะคะก็ขอเชิญเลยนะคะสำหรับท่านที่อยู่เมืองนอกต่างประเทศก็ดีหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ดีนะคะอยากจะเข้ามาศึกษาวิชาโหราศาสตร์กับพวกเรานะคะก็สามารถมาเรียนออนไลน์ได้เลยค่ะค่าเรียนก็
ครับ ครับ จ้ะ
3,000 บาทค่ะนะคะแล้วก็อยากจะ
ครับอือฮึ
ซื้อหนังสือไปทบทวนอ่านก่อนก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลย
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น7ตัวเก้าฐานหรือ24นะคะหรือแม้กระทั่ง เลขดาวนำโชคก็ตามนะคะอยากจะศึกษาเพื่อจะมาขอเรียนออนไลน์
ครับ สุด ครับอ่ะได้ยินนะครับ ไม่สุดไม่สุด
สุดแล้ว
สุดแล้วโอเคครับ
ค่ะก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยค่ะ
โอเคครับอ่ะ
จะพิงเพื่อ
จ้ะ ครับอ่ะ แล้ว
นะคะแล้วก็
ครับ
อีกอันนึงข่าวดีก็คือว่า ตอนนี้มีสมาชิกถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน เรื่องของปฏิทินนะคะ
อยู่ตรงนี้นะครับ
เรื่องของปฏิทิน เรื่องของการเรียนของปฏิทินเลยนะคะตอนนี้ผลิตสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้นะคะก็
ครับ
<coughs> ช่วงนี้นะคะในราคา 2,999 บาทนะคะอาจารย์ต่ายก็อันนี้เลยค่ะนะคะก็คือกำไรปีเสียนะคะ
ครับ
หนึ่งเส้นแถมด้วยในราคา 1,650 บาทให้กันนะคะ หนึ่งเล่มได้สร้อยหนึ่งเส้นนะคะ
ครับ ปฏิทินเกี่ยวกับโชคลาภ
ตกเล่มนึงก็เหลือแค่ 1,000 กว่าบาทเอง
เกี่ยวกับโชคลาภแต่ละงวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะซึ่งเราก็ขอโชว์ผลงานของงวดที่แล้วก่อนค่ะเชิญค่ะนะคะงวดที่แล้วนะคะเลขของเราก็คือ95ค่ะ
จ้ะ ครับ
95บนชี้ค่ะ95บนนะคะและ51หรือ15ล่างนั่นเอง
ครับ
หาไม่เจอ 51 51
ครับ ดูหนังสือ
นะคะแล้วก็3ตัวล่างนะคะก็คือ935ค่ะนะคะก็ไปถูก3ตัวโต๊ดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อยากได้ผลงานดีๆอย่างนี้ก็สามารถติดต่อพวกเรานะคะกับ
ครับ
อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยค่ะที่หมายเลขนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการดูดวงหรือเรื่องของการเข้า
จ้ะ
VIP หรือเรื่องของ เลข3ตัว
ครับปฏิทิน
ปฏิทินหวยของเราเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้ที่
ครับ
090-928-2626 และ ID Line 635915 ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอยากบูชาแผ่นดวงพระราหูกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวที่
ที่เบอร์นี้นะครับ 0885852426 นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ID Line คือ W9764 นะครับบันทึกเบอร์นี้
ค่ะ
เป็นลายในตัวนะครับก็ลองดูนะครับแผ่นพระราหูอาจารย์ให้บูชาอยู่ที่199
ค่ะ
บาทพอดีวันนี้อาจารย์ลืมติดมานะครับแต่ คนที่บูชาไปจะมีโชคมีลาภนะครับประมาณนี้
ค่ะนะคะหรือท่านอยากจะบูชาหินอยากจะได้หินไปบูชานะคะเพราะว่าปฏิทินเราผลิตขึ้นมาจำนวนน้อยนะคะไม่ได้เยอะเพียงแค่50เล่มหมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
อยากจะได้ กำไรนะคะ1เส้นก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะได้ลดในราคา
ครับ
50% เลยค่ะนะคะนะจาก
จ้ะ อือฮึ
อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อย่างอันนี้นะคะ
ปกติ
อย่างอันเนี้ย 2,600 บาทก็จะเหลือแค่เพียง 1,300 บาทค่ะนะคะลด
ครับ
50% เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปประคำนะคะเอาไว้สวดมนต์ไหว้พระนะคะอันนี้เลยนะประมาณนี้นะคะซึ่งด้านล่างก็จะห้อย
ครับ
น้ำเต้าดูดซับนะคะหรือบางท่านบอกว่าอยากจะได้หยกเขียวนะคะหรืออันนี้เลยค่ะภูมิใจนำเสนอนะคะที่อาจารย์ต่ายใส่นี่แหละนะคะก็จะเป็นไหมเศรษฐีนะคะซึ่งบางคนเอาไปสวดมนต์แล้วตัวเลขขึ้นนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ จ้ะ
1เส้นได้3งวด3เส้นได้10งวดค่ะโดยที่แล้วก็อันนี้หินถูกหวยเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นตะกรุดยกฐานะนะคะไหมเศรษฐี
ครับ ครับ อือฮึ
นะคะหรือปีเสียเปลี่ยนสีและอันนี้เลยค่ะมีจำนวนจำกัดเลยนะคะอันนี้ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นดวงตาสวรรค์ค่ะ
ครับ จ้ะ
ซึ่งเหลืออยู่ประมาณ5ชิ้นนะคะ
อือฮึ
น่าจะอยู่ประมาณ5ชิ้นไม่ถึง10ชิ้นดีค่ะ
ครับ
มีจำนวนจำกัดนะคะซึ่งตัวดวงตาสวรรค์เนี่ยนำเข้ามาจากอินเดีย
ครับอือฮึ
นะคะเข้ามานานแล้วแต่หลง <laughs> หลงแล้วจังก็เพิ่งจะมาเจอนะคะท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ
นะก็สนใจติดต่อมาที่อาจารย์ต่ายได้ลด 50% นะคะเข้า VIP ของอาจารย์ต่ายได้10งวดค่ะ
ครับ
นะประมาณนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ดีใจสำหรับ งวดที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถูกกันเยอะนะครับ
ตรึมค่ะตรึม
ทั้งลอตเตอรี่นะครับทั้ง
ค่ะ
เลขโชคลาภนะครับออกมาตึมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของใคร
ค่ะ แล้วก็วันนั้นที่เรา เป่าเค้กกันนะคะอาจารย์ต่ายให้ตรงๆเลยตรงๆ 51
อ่า ลงใน Facebook <laughs> ถ้าใครได้ดูนี่ถ้าเอามาไปซื้อเลขก็เฮเลยตรงๆเลยนะครับ
<laughs> ก็เฮเลย ค่ะ ตรงๆนะคะ
เพราะอาจารย์ต่ายเขาบอก51มี
51 ตรงๆ
นะครับ มี 55แล้วก็ 51
นะ ค่ะ นะในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะซึ่งอาจารย์ต่ายบอกไว้อยู่นะคะอันนี้อาจารย์ต่ายแก้แล้วนะเพราะเอ๊ะ
แค่ 2ตัว ครับ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นมันทักษาพารวย
จ้ะโอเค
นะ อาจารย์ต่ายบอกว่าเลข3สวยดัง
เทพบุตรครับ
ค่ะเทพบุตรมาแล้วค่ะเทพ
ครับ
บุตรอาจารย์เตี๋ยวนี่เองมาแล้วนะคะเลข 3 3อะไร3
ครับ
6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ
ครับ
3 9 5 นะคะ2ตัวล่าง1
ครับ
5 2ตัวบน9 5นะคะ
ครับ
3ตัวล่างนะคะก็คือ 367นะคะแล้วก็858นะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็367 367ไปแล้วนะคะแล้วก็6 653นะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ566บอกได้เลยค่ะเข้า3ตัวบน3ตัวล่าง4ชุดนี่นะคะแล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างโอ้โหเข้าหมดทุกเม็ด
ครับ ครับอืม ครับ จะเปิดศักราชใหม่ก็
นะ เปิดศักราชใหม่ก็ซัดเข้าไปเต็มเต็มเหนียวไปเลยนะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วก็ส่วนของเลขทักษาพารวยค่ะนะคะงวดนี้อาจารย์เตี๋ยว
ครับ ครับ
ได้วันอาทิตย์นะคะ
ได้วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์เป็นไพ่ Wheel of Fortune แปลว่าอะไรคะเนี่ย
Wheel of Fortune ครับ กงล้อมหาสมบัติ
ใช่ค่ะกงล้อมหาสมบัติจะไม่มีสมบัติได้ยังไงเพราะมันคือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยตรงนะคะและหินที่ได้ก็คือฟูฮูซึ่งอาจารย์ต่ายบอกแล้วค่ะว่ามันเป็นเลขที่เกี่ยวกับความโดดเด่นนะคะดังนั้น15จัดไปค่ะวันพฤหัสยังมี51ซ้ำอีกต่างหากนะคะและก็มี95ด้วยค่ะซึ่งในไพ่ของวันพฤหัสคือไพ่
ครับ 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 The Magician นะครับ
Magician ค่ะของอาจารย์ต่ายได้โซฟิโรซึ่งอาจารย์ต่ายบอกแล้วค่ะงวดนี้1เด่น
อ่า ครับ ครับ
นะ1เด่นก็ออกเลยค่ะ15โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นจริงๆเนาะก็ต้องยินดีด้วยสำหรับทักษาพารวยนะคะแล้วงวดนี้ล่ะใจเย็นๆสิคะใจเย็นๆนะแล้วก็ในส่วนของเลขดับนะคะเลขดับก็เอาอยู่นะคะเลขดับไม่เข้านะคะแต่ว่าเลขดับเราเอาอยู่นะดับจริงดับสนิทค่ะ
ครับ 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 จากของอาจารย์โอ๊ค
แล้วก็ ของอาจารย์โอ๊คนะคะ
ฝั่งนี้ นี่นะครับ
มันมีสองแผ่นแล้วกัน อันนี้
มาหากันก่อนนี่ก่อน
นะคะ
อ่า
ภูมิปาโรฤกษ์นะคะ
ครับ
ภูมิปาโรฤกษ์คือฤกษ์ของ
เลขนี้
อะไรคะ ไม่รู้ <laughs> เบอร์เมื่อคืนนอนดึกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่การตั้งศาลการบวงสรวงนะคะ
ครับ ครับ
ได้เลข95ค่ะนะคะ
ตรงๆครับ
ตรงตรง ตรงตรงเลยนะคะส่วนอีกอันหนึ่งค่ะ
ครับมหาธนูฤกษ์
ก็เป็นเลขของมหาธโนฤกษ์ฤกษ์ของผู้ร่ำรวยค่ะ
51 ครับ
51ค่ะนะคะก็ต้องแสดงความยินดีด้วย
อุ้ยหลุด 51หลุด
51 อาจารย์เตี๋ยวไปแตะเอา
แล้ว <laughs>
แตะนี่หนึ่ง
โอเคครับ
ไปแปะกาวอ่ะโอเคค่ะ
นะครับก็ถือว่าผลงานโดดเด่นกันทุกคลิป
นะจ๊ะ ทุกคลิปส่วนของอาจารย์เชนไม่ได้มาอ่านงวดที่แล้วเพราะไม่สบายนะคะ
นะครับ ครับแต่คลิปนี้ออกแล้วนะครับ
ออกแล้วค่ะตามได้เลยตามได้เลย
ออกตั้งแต่เมื่อวาน
มีคนถามหาตั้งแต่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เลขของอาจารย์เชนไม่ออกเหรอคะ
ครับ ตอนนี้มาแล้วครับออกแล้วด้วย
นะคะ มาแล้วค่ะ ไล่เลียวไล่เลียว
ลองชมดู นะครับลองชมดูตอนนี้เราก็มาเข้าทักษะเลยไหม
เนาะ ทักษาพารวยค่ะ
ครับของงวดนี้นะครับ
ค่ะ
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์
เลขฮานอยเลขลาวไปติดตามดูเอานะคะ อ่ะงวดนี้ค่ะ
ครับ
นะเลขทักษาพารวยงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 64ค่ะ
ครับ
นะ งวดนี้ วันอาทิตย์นะคะคือ 10 13 14 19 แล้วก็ 71 ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อาจารย์ได้ไพ่ไม่ดีนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ต้องระวังนิดนึงครับได้ไพ่ The Tower นะครับ
ค่ะ
คือความเสียหายนะครับคิดอะไรให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับอย่าชวนทะเลาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักนะครับแล้วก็การเงินนะครับคนวันอาทิตย์ต้องใจเย็นๆนิดนึงใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะครับแล้วทุกอย่างจะผ่านนะครับโอเคครับ
ค่ะ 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 ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายได้หินฮากาสนะคะก็ต้องบอกว่าหินฮากาสก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะซึ่งหมายความว่าคุณคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้า
ครับ
มีธุรกิจของตัวเองระวังการถูกเสียเปรียบถูกไล่ล่าถูกเสียเปรียบนะคะถูกต่อรองจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ถ้าเป็นลูกจ้างก็มีโอกาสของการถูกปลดถูกเลื่อนตำแหน่งถูก
ครับ
เขาเรียกอะไรออกจากงานเปลี่ยนงานนะคะประมาณนี้ก็ต้องระวังด้วยถูกเอาเปรียบพูดกันง่ายๆเลย
ครับ
และระวังเหตุที่เกิดแบบฉับพลันทันด่วนไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะสำหรับฮากาสนี้เลขของมันคือ73ค่ะ
ครับ จ้ะ
ค่ะต่อไปวันจันทร์ค่ะ20 22 26 23 และก็92ค่ะ
ครับไพ่สำหรับคนวันจันทร์ถือว่าเป็นไพ่ดีนะครับได้ justice นะครับไพ่แห่งความถูกต้องนะครับตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ก็จะมี sixth sense นะครับไม่ว่าในเรื่องของการงานก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาแต่ทำให้มันถูกต้องนะครับปัญหาไม่เกิดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการเงินก็จะได้มาตามสายตามงานที่เราทำนะครับส่วนเรื่องของความรักก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ
ค่ะ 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 นะคะส่วนของหินของอาจารย์ต่ายได้หินคาวนัทนะคะเขาบอกว่าถ้าถามถึงเรื่องของเจ้าชะตาเจ้าชะตาเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักนะคะแล้วก็ คาวนัทเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเรื่องของความรักเนี่ย เวลาเข้ามาเนี่ยจะจับปลาสองมือจะมีให้เลือกนะคะประมาณนั้นเลือกให้ดีกันแล้วกันเนาะนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของเลขของคาวนัทก็คือ51ค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปนะคะวันอังคารค่ะ35 36 80 88 แล้วก็89ค่ะ
ครับของคนวันอังคารก็ถือว่าเป็นไพ่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือไพ่เดทก็คือไพ่ของความเสียหายนิดนึงคือเสียหายก่อนแล้วถึงจะดีนะครับหรืออาจจะทำให้เราเรื่องงานเรื่องอะไรที่คนที่ตกงานหรืออะไรก็จะมีความหวังขึ้นมานะครับในระยะนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังจะลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันบอกว่าไม่ดีนะครับเราต้องเชื่อนิดนึงนะครับไม่ดีในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะครับการเงินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงของคนวันอังคารแต่มันหมายถึงว่าเลขเก่าอาจจะกลับมาด้วยสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ
ค่ะ อืมอือหือค่ะนะคะส่วนของอาจารย์ต่ายได้ หินเจรานะคะซึ่งจะต่างกันกับของอาจารย์เตี๋ยวนะคะซึ่งของเราเนี่ยมันบอกว่าเป็นหินที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กำลังจะมานะคะซึ่งมันบอกว่าถ้าเกิดคุณกำลังคิดอยากจะ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเรียกเรื่องอะไรนะเรื่องของความรักนะคะจะมีหลายคนเข้ามาให้เราเลือกแต่ถ้าถามถึงเรื่องของธุรกิจการงานหรือเรื่องของการค้าหรือสิ่งที่จะทำจะประสบความสำเร็จค่ะโดยที่หินตัวนี้มีเลข7กับ4ค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ค่ะต่อไปค่ะวันพุธ40 42 43 45แล้วก็49ค่ะ
ครับไพ่วันพุธถือว่าเป็นไพ่ดีไพ่หนึ่งในสำรับนะครับไพ่ The World นะครับ ไพ่แห่งความสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้ใครที่เรื่องของงานที่ ค้างมาก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะครับใครที่ติดต่อเรื่องของการต่างประเทศก็ไพ่สำหรับใบนี้ดีมากนะครับเรื่องของการงาน
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาที่จะรับทรัพย์แล้วครับนะครับเรื่องการเงินก็ดีเรื่องของความรักก็โอเคนะครับ
อือฮึ
สำหรับไพ่ใบนี้ครับ
ค่ะส่วน <laughs> ของอาจารย์ต่ายรู้สึกจะ
ตรงข้าม
สวนทางกับอาจารย์เตี๋ยวอยู่ตลอดเวลาได้ตำแหน่งของ Notice ซึ่งหมายความว่า
<laughs> ครับ
สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันเงินแชร์ให้ระวังมากๆให้มีสติและรอบคอบให้มากที่สุดนะคะด้วยเศรษฐกิจที่กำลังเจอกันตรงนี้มันเหมือนกับล่มนะคะก็พยายามดูแลรักษาให้มากๆนะคะและในเรื่องของความรักช่วงนี้ยังติดติดขัดขัดยังไม่ราบรื่นดีนะคะยังเหมือนคุยกันคนละภาษากันคนละสื่อกันนะคะหรือหันหลังคุยกันก็ได้ประมาณนั้นนะคะแต่ในเรื่องของโชคลาภนะคะก็บอกว่าเล่นพอประมาณอย่าเล่นเยอะก็แล้วกันดังนั้นเราฝากไว้ที่เลข4และ0ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปค่ะวันพฤหัส51 56 57 58แล้วก็90ค่ะ
ครับอาจารย์ได้ไพ่ Judgment นะครับไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ของ
ค่ะ
เวรกรรมนะครับหรือกรร
ค่ะ ค่ะ
มในนี้หมายถึงการกระทำนะครับก็คนวันพฤหัสปกติ
ค่ะ ชะตากรรมค่ะ
ก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับ ให้ไหว้พระสวดมนต์นะครับคนวันพฤหัสในช่วงนี้แล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆนะครับโชคลาภมันมาจากเรื่องพวกนี้แหละครับนะครับ
ค่ะ
เรื่องของความรักก็มาจากเรื่องของสัญญาเก่าทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเรื่องของการเงินก็แทบจะไม่มีปัญหาถ้างานเราดีโอเคนะครับสำหรับไพ่ใบนี้
อือฮึ ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายได้หินดากาสเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการปลดปล่อยช่วงของการที่ได้รับอิสรภาพมีคืนความสุขเข้ามานะคะแต่เป็นความสุขที่เพิ่งเริ่มเข้ามาดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือว่า
ครับ อือฮึ
พยายามปล่อยนกปล่อยปลานะคะประมาณนั้นทำบุญให้มากๆนะคะสิ่งนั้นจะช่วยเหลือทำให้คุณจากหนักเป็นเบาและเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นโอกาสเลิกงามยามดีของคุณแล้วลองสิคะนะกับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
หินของดากาสตัวเนี้ยมันจะมีเลข6และเลข2ค่ะซึ่งวันนี้อาจารย์มองดูว่าสวยนะ
จ้ะ
อย่าพลาดนะจ๊ะ
จ้ะอือฮึ
ค่ะต่อไปค่ะ วันศุกร์ค่ะ60 61 64 66แล้วก็95ค่ะ
ครับ ได้ไพ่ The Fool นะครับแสดงว่าคนวันศุกร์นี่ช่วงนี้โควิดอยากจะออกเต็มที่แล้ว
อยากหลั่นล้า
อยากออกเที่ยว ออกเที่ยวออกช็อปออกอะไรนะครับแต่ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
ยังมีโควิดอยู่นะครับก็ต้องระวังนิดนึงแต่ไพ่ใบนี้มันบอกว่าสบายสบายเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ในช่วงนี้ก็หลั่นล้าสบายสบายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากมีอะไรข้อผูกมัดนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายได้หินโอทิล่านะคะเขาบอกว่า หินของโอทิล่าเนี่ยเจ้าชะตาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูงนะคะทำอะไรได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมก็ได้แต่คนคนนี้เป็นคนไม่ชอบให้ใครดูถูกเหยียดหยามนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยดังนั้นโอทิล่าเขาบอกเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นมักจะเตือนหรือมีสัญญาณเตือนเราว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นได้นะคะและเลขของโอทิล่าก็จะมีเลข5
ครับ
9 และ 1ค่ะ
ครับ
นะคะต่อไปค่ะเลขวันเสาร์
ครับ
70 72 73 78 แล้วก็ 79 ค่ะ
ได้ไพ่ The Lover นะครับไพ่นี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมันจะบ่งบอกในเรื่องของความรัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเป็นไพ่เลข6มาคู่กับ7มันเป็นเสี้ยนศัตรูกันนะครับเพราะฉะนั้นการเงินเรื่องของการเงินก็ต้องระวังเรื่องของความรักก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ก็ค่อยๆคุยกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขามองที่ผลประโยชน์นะครับเรื่องงานก็ดูที่ผลประโยชน์ที่ได้มากกว่าก็เอาสิ่งนั้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้มากกว่าของเดิมนะก็เลือกตรงนั้นที่ได้มากกว่าแต่ถ้าในเรื่องความรักถ้ามีครอบครัวแล้วก็มัน
ค่ะ
คุยกันให้ความรักซึ่งกันและกันปัญหามันก็จะไม่เกิดเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับอาจจะ2คนขึ้นไปแล้ว
อือฮึ
เลือกก็เลือกคนที่คิดว่าใช่แล้วกันนะครับ โอเคครับ
นะคะส่วนของอาจารย์ต่ายได้ หินของไรโดนะคะเขาบอกว่า เจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะ เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าได้ไหมก็ได้เช่นกัน
ครับ
นะคะเป็นช่วงของเจ้าชะตาถ้าถามถึงเรื่องของการงานอาจจะทำงานหลายๆอย่างนะคะคิดและแต่ตรึกตรองนะคะเพราะว่าเจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะทำงานค่อนข้างจะมากหลายที่หลายทางหลายหนอะไรว่าไปนะคะและในเรื่องของความรักตัดสินใจให้ดีๆเพราะมันมีเรื่องของรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจด้วยนะคะ
ครับ ไพ่เลเวอร์พอดีเลย
นะคะประมาณนั้นแต่ถ้าถามถึงเรื่องของชัยชนะจัดไปค่ะนะคะคุณได้รับชัยชนะจากดาวเสาร์อย่างแน่นอนซึ่งดาวเสาร์ของเรางวดนี้ก็จะเป็นเลข31ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะลองดูนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกและพิจารณาในการเลือกเล่นค่ะ
ครับมองกันดีๆนะครับเพราะว่าทักษะเราออกทุกงวดเลยตรงเข้าทุกงวดตรงตรงมั่งกลับมั่งก็อย่าลืมกลับแล้วกัน
ดูกัน เข้าทุกงวด กินข้าวไม่กินกับก็ตับแตก
ครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ค่ะ
ถูกใจเลขไหนซื้อไป
โอเคค่ะ
ครับ
แคปพอละเนาะ
ช่วยรัฐบาลครับช่วย
ช่วยผมด้วย
ผู้ค้าสลากนะครับ
ช่วยผมด้วยยันพระราหู
จะช่วยผมด้วยยันพระราหูขอบคุณครับ <laughs> นะครับ
ช่วยปฏิทินด้วยขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่น้อยหน้า
นะคะ
โอเคครับ
ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจและการตัดสินใจนะคะและเลขที่เราให้มันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่
จ้ะ ครับ จ้ะ
ได้เล่มปฏิทินหวยไปแล้วนะคะสิ่งที่แนะนำก็คือดูเป็นแนวทางแล้วก็มาฟังอาจารย์ต่ายอีกรอบหนึ่งนะคะในช่องของ YouTube เพื่อเป็นการเน้นนะคะเพื่อเป็นการเน้นที่จะว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวเด่นนะคะประมาณนั้นค่ะ
เพื่อเน้น ครับ นะครับยังไงก็ยังต้องติดตามฟัง
ถูกต้องค่ะ
นะครับอย่าทิ้งกัน
อย่าทิ้งกันทิ้งกันแล้วน่าดู
ครับ เราต้องชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน
ค่ะใช่ถูกต้องเลยค่ะนะคะเราต้องชัยชนะ
นะครับ จ้ะแล้วอยากให้ทุกคนยิ้มได้เพราะช่วงนี้เงินหาน้อย
เข้าแอปได้ยังชัยชนะ
ฮะ อ๋อเข้าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เราต้องชนะ
นะคะเราจะต้องได้
นะครับ
3,500 แน่นอน
ครับ
นะคะประมาณนั้นค่ะ
จ้ะ
ก็สุดท้ายของสุดท้ายก็คือนะคะก็คืออย่าลืมนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะหมายเลขนี้ 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะ
ครับ
สามารถที่จะติดตามอาจารย์ต่ายและขอไม่ว่าจะดูดวง
ครับ
บูชาหินเข้า VIP หรือปฏิทินเชิญตรงนี้เลยค่ะส่วนอาจารย์เตี๋ยวค่ะ
จ้ะ ของอาจารย์ก็มีเบอร์นี้นะครับ 088 585 2426
เนี่ย 5 8 5 2ค่ะ
ID Line คือ W9764
ค่ะ
นะครับเมมเบอร์นี้ไลน์ขึ้นเลยนะครับแผ่นพระราหูของอาจารย์
ค่ะ
ให้บูชาอยู่ที่199 บาท
ค่ะ
รวมค่าส่ง EMS นะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็น อยากให้บูชานะครับอยู่ที่บุญวาสนาของท่านผู้ชม
ค่ะ แต่หลายหลายคนนะคะเขาบอกว่าบูชาแผ่นพระราหูของอาจารย์เตี๋ยวไปแล้วเฮงมากๆ
<laughs> ครับ ก็มีทั้งได้นะครับกับไม่ได้ก็มีแต่ก็บอกให้เขาว่าสวดมนต์แต่บางคนนี่บูชาไป
ค่ะ ค่ะ ที่ไม่ค่อยได้เนี่ยคือก็ไม่สวดมนต์
น้อย
น้อยค่ะน้อย
นะครับ แล้วส่วนใหญ่เขาเมมมาว่าไม่เคยถูกเลยพอบูชาแผ่นก็
ถูกปั๊บเลย
ถูกได้เลยมันก็เป็นสิ่งที่
แล้วไม่ได้ถูกงวดเดียวนะถูกติดต่อด้วย
ใช่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจารย์
เป็นสิ่งมหัศจรรย์
คิดว่าครูบาอาจารย์ก็คงให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ลองดูถ้าสนใจก็บูชา
ค่ะ
มาแล้วกันนะครับติดต่ออาจารย์ทางไลน์
ค่ะแต่หินอาจารย์ยังคงอยู่นะคะหนึ่งเส้นได้สาม หนึ่งเส้นได้สามงวดนะคะสามเส้นไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหรือปีเสียเปลี่ยนสีก็ได้สิบงวดเหมือนเดิม
ครับ ครับ โอเค
นะคะ ยังคงอยู่
คิดว่าเล่มนี้เล่มเดียว <laughs> โอเคครับ ก็สุดท้าย
กวนหน่อยนะ
<laughs> นะครับ ไม่ถ้าสนใจอะไรก็ทักเข้ามานะครับว่าไม่ว่าจะดูดวงหรือว่าเรียนนะครับหรือว่าจะบูชา
ค่ะ ค่ะ
ของอาจารย์ต่ายหรือของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับแผ่นดวงก็ติดต่อเข้ามาแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ทางอาจารย์ก็จะตอบให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือกดไลค์
กดไลค์นะครับ
นะคะกดแชร์นะคะและกดระฆังที่มี2ขีดกิ้งกิ้งนะคะและสกิดบอกเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใน
กดแชร์ครับ จ้ะ ครับ
YouTube ของเรานะคะเยอะๆค่ะเราชอบนะคะและเพื่อผลประโยชน์ของคุณด้วยก็คือเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเข้ามาจะได้เด้งเพราะยังมีคนถามอยู่เลยค่ะ
จ้ะ ครับ จ้ะ
คลิปอาจารย์ตายไม่เจอ
หาไม่เจอ อาจารย์เลยต้องส่งไปให้ด้วย
นะคะ ส่งให้อีกที <laughs> นะก็ช่วยอาจารย์ต่ายละกันเนาะนะคะก็ฝากกดแค่ติดตามเองไม่ได้เยอะเลยนะคะเพราะเวลามีอะไรใหม่ๆเข้ามาคุณจะได้ติดตามผลงานเราได้อย่างใกล้ชิดที่สุดค่ะ
นะครับ จ้ะ ครับ ใช่ อาจารย์ก็หวังว่างวดวันที่1เดือนกุมภานะครับของทักษะคงจะไม่ทำให้แฟนคลับของอาจารย์ผิดหวังนะครับ
ค่ะ เสียใจไม่ผิดหวังอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับชอบเลขไหน
แต่ทักษะอย่างเดียวไม่พอนะ
ครับ
ต้องมีเลขเด็ดด้วย
ของอาจารย์โอ๊คก็มีนะครับของอาจารย์เชนก็มี
ค่ะอาจารย์โออาจารย์โอเข้า
ออกแล้ว
โอเนาะมาแล้วค่ะมาแล้ว
นะครับลองดูแล้วครับลองดูนะครับว่า ถูกใจเลขอะไรนะครับสิ่งแรกคือถ้าเรา
ค่ะ
ถูกใจเลขไหนให้ซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
ค่ะ จัดไปอย่าให้เสียนะคะจ้ะเราก็คงจะใช้เวลาเยอะและคงบายสำหรับในวันนี้แล้วพบกับพวกเราใหม่ในคลิปต่อไปนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
นะครับ บายนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีครับ